สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยเราจะมาดูดวงกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ เป็นภูมิแพ้พยายามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แบบเริ่มดีขึ้นเลยมาอัดคลิปไปก่อน เดี๋ยวจะลงคลิปช้าเกินไปนะคะนี่ก็จะรู้สึกแบบเลทๆมาบ้างละสักวันสองวันนะคะ มาย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการคิดบวกนะคะ ในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการกระทำของเรานั่นเองที่จะเป็นบทบาทที่สำคัญจริงๆนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปก็ง่ายมากๆ กด subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันสักหน่อย สิบสอง ใบ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง อ่ะ ดูหน้าไพ่กันสักหน่อย สำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดนะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึงวันที่ สิบสอง มีนานะคะ ส่วนใครที่ดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ดูหน้าไพ่สักนิดหนึ่งนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ มาดูใบแรกกันสักหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอ่ะยังคงต้องย้ำอยู่ว่า ยังคงมีความเครียดอยู่นะนะคะ เสายังกุมอยู่อดทนรอค่ะอีกนิดเดียวนะ จะบอกนับเวลาถอยหลังกันไปเรื่อยๆเลยนะ เสาจะมีการย้ายนะคะ ออกจากตำแหน่งตัวตนของเราเนี่ยวันที่ สิบเก้า พฤษภานะคะ ฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความเครียดที่มันเกิดขึ้น โดยธรรมชาติของพื้นดวงอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของแรงกดดันต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าในเรื่องของจากหน้าไพ่เนี่ยคำว่าหยุดตรวจนะคะ มันหมายถึงว่าในเรื่องของการคิดนะ การคำนวณการหาทางออก ตอนในช่วงจังหวะเดือนกุมภาเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นช่วงหนึ่งที่อาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องคิดอีกแล้ว จริงๆคิดทุกเดือนนะ แต่เดือนนี้อาจจะมีการวางแผนมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราควรจะต้องจริงจังกับอะไรบางอย่าง และควรที่ต้องหยุด นะคะในเรื่องของการที่ทำอะไรตามอารมณ์หรือการปล่อยปละละเลยในบางสิ่งบางอย่างคือจัดสรรระเบียบชีวิตนะคะดีขึ้นแล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแบบเอาจริงเอาจังอย่างแท้จริงซึ่งในเดือนมกราหรือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำไปแล้ว step หนึ่งนะคะแล้วคุณก็มองเห็นภาพตัวเองแล้วว่าพอทำตามนี้เนี่ยชีวิตมันดีขึ้นมันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะหาช่องทางหาโอกาสแล้วก็เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะกับตัวเองครั้งหนึ่งสิ่งที่น่าภูมิใจสำหรับชาวลัคนาราศีกุมถึงแม้คุณจะเครียดคุณจะมีความรู้สึกเหนื่อยหนักใจขนาดไหนอะแต่สิ่งที่ มีหรือว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ก็คือในเรื่องของความเป็นเลือดนักสู้ ความเป็นใจสู้แล้วก็ความที่หยิ่งในศักดิ์ศรีนะคุณอาจจะมีในเรื่องของความท้อแท้อารมณ์นอยนะการคิดมากการวิตกกังวลอะไรต่างๆอันนี้มันมีโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยบทจะคิดเยอะคุณก็คิดบทจะไม่คิดอะไรเลยคุณก็ไม่คิดแต่สิ่งที่มันดีอ่ะก็คือในเรื่องของว่าคุณเนี่ยได้เรียนรู้จริงๆนะปิ๊งมองว่านับวันมันเหมือนกับว่าคุณได้ทบทวนตัวเองว่าอันเนี้ยฉันทำพลาดละอันนี้ฉันต้องก้าวไปข้างหน้าละอันนี้ฉันจะไม่ต้องเสียเวลากับมันละเพราะว่าในเรื่องของตำแหน่งวินาศเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความทุกข์ใจนะคะหรือปัญหาต่างๆนะคะคำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคำว่าฝังกลบคุณรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองคุณรู้ว่าอะไรที่ผ่านมาที่ทำให้ชีวิตคุณมาถึงจุดนี้ได้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะถามว่ามันลืมได้ไหมมันคงยังลืมไม่ได้เต็มร้อยแต่ชาวลัคนาราศีกุมเลือกที่จะเก็บเอาไว้นะคะพักเอาไว้ก่อนไอ้เรื่องผิดพลาดเนี่ยฉันขอสู้ในเรื่องที่มันจะต้องลุยเรื่องที่มันจะต้องอยู่ตรงหน้าก่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะก็คือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านนะคะอันเนี้ยอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมหรือบ้านมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าตำแหน่งความเครียดแต่มันขึ้นมาว่าไอ้ความเครียดความทุกข์เนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของการซ่อมหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนึงเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณจะ ต้องทำอยู่แล้วแต่เพียงแต่คุณแค่รอเวลาหาโอกาสในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมหรือว่าจังหวะที่มันตรงจริงๆนะคะก็ไม่เป็นไรถือว่าผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะไม่ต้องห่วง เราผ่านมาได้อยู่แล้วแล้วก็มันจะผ่านไปได้ในทุกๆครั้งนะคะส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายคือไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนไม่ไม่ชอบในเรื่องของสังคมที่เป็นแบบลักษณะของการแบบ สวมหน้ากากเข้าหากันแต่คุณนั้นเจอพอดีนะ ในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดคนที่อยู่ลัคนานี้ก็อาจจะต้องแบบพยายามที่จะสร้างภาพนิดนึงแล้วกันถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะแต่อาจจะรู้สึกเหนื่อยอะนะคะเราปรับตัวเข้าสังคมได้แต่โดยธรรมชาติของตัวคุณเองเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับชอบก็ชอบไม่ชอบก็คือแบบ ชัดเจนออกมาเลยว่าตัวเองไม่ชอบนะคะแต่ว่าพอเป็นในเรื่องของการทำงานมันก็ต้องทำไปนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ต้องเจอผู้คนเจอสังคมมากขึ้นนะคะหรือว่าจะต้องมีการปรับตัวเยอะมากๆนะคะทีนี้สำหรับคนที่มีในเรื่องของ การติดต่อการเจรจาหรือว่าการแบบทำงานนะคะการไปเจอผู้คนนอกสถานที่แบบนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องเสียเงินนะคะไปกับในเรื่องของภาษีสังคมเยอะเช่นในเรื่องของการทานข้าวในเรื่องของการแต่งตัวนะคะหรือว่าในเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆนะคะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าสังคมมันก็เป็นไปตามภาพนะคะส่วนคนที่ทำงานน่ะมันยังพอแบบหลีกเลี่ยงได้คือเลือกที่จะคุยเฉพาะคนที่เราจำเป็นต้องคุยจริงๆนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่แบบบางทีจะต้องอาศัยในเรื่องของการเจรจาการติดต่ออันนี้ก็ต้องแบบพยายามเข้าใจนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยปิ๊งมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอกมันเป็นในเรื่องของการปรับตัวเป็นในเรื่องของความรู้สึกเบื่อหน่ายของชาวลัคนาราศีกุมมากกว่าว่าบางทีก็อยากจะเป็นตัวเองนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณแบบแต่งตัวบ่อยๆคุณแบบออกงานบ่อยๆแบบนี้คุณก็จะมีความรู้สึกเบื่อนะอย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนที่แบบคาดเดาอารมณ์ไม่ได้ช่วงไหนอยากแต่งตัวก็แต่งช่วงไหนไม่อยากแต่งก็คือไม่แต่งเลยแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะอยู่ชิวๆสบายๆแต่ว่า สังคมแวดล้อมการทำงานของคุณมันส่งผลทำให้คุณเนี่ยจะต้องแบบรักษาหรือว่าคีปลุกนะคะรักษาภาพตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆแบบปรับเปลี่ยนกันไปอย่างน้อยในเรื่องของการที่แบบปรับตัวหรือการทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่มันส่งผลดีอีกในมุมนึงก็คือในเรื่องของการเงินนะคะเงินเหมือนจะไม่รอดละนะคะแต่มันรอดค่ะเพราะไพ่ขึ้นมาคำว่าพระคุ้มครองนี่เป็นยังไงล่ะนะคะคำว่าพระคุ้มครองรอดไปได้แบบหวุดหวิดนะคะอาจจะเป็นช่วงที่มีในเรื่องของการเงินติดขัดบ้างหรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคิดในใจนะตั้งเป้าว่าโอ้ตายแล้วเดือนนี้จะรอดไหมเนาะมันจะไหวไหมนะมันมีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเนี่ย รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยจะควบคุมไม่ไหวแล้วตัวคุณจะผ่านไปได้หรือเปล่าเอาแบบว่าง่ายๆเลยสบายใจเลยผ่านไปได้แน่นอนที่ที่ผ่านไปได้ด้วยอะไรล่ะมองในเรื่องของความเชื่อเลยนะคะคือคนที่อยู่ลัคนาราศีกุมอ่ะคุณมีดาวเจ้าเรือนอ่ะดาวประจำตัวเราคือดาวราหูสิ่งที่คุณทำได้เนี่ยนะคะก็ต้องทำตัวเป็นเหมือนโจรกลับใจอ่ะถ้าเกิดคุณอยากได้เงินนะคะหรือว่าคุณต้องการในเรื่องของแบบการที่ ทำอะไรก็แล้วแต่มันดูราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคแบบนี้คุณก็ต้องเป็นในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติอันนี้คือสิ่งที่มันดีขึ้นแล้วมันก็จะเป็นตัวแก้ปัญหาฉะนั้นคุณคิดได้เลยว่าเวลาตอนที่คุณเนี่ยชีวิตมีปัญหาให้คุณเข้าหาทางนี้มันจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาเสมอจริงๆเนี่ยในเรื่องของปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะปิ๊กมองว่าตัวเราบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเราผ่านมาได้ยังไงบางทีเรามองย้อนกลับไปแต่คุณก็ผ่านมาได้ทุกครั้งนอกเหนือจากนี้เนี่ยคือตัวคุณเองก็ยังมีในเรื่องของผู้ใหญ่ เมตตาอุปถัมภ์อยู่นะคะคนที่เขาช่วยคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาช่วยคุณแบบว่าทุกครั้งแต่ว่านานๆจะมาช่วยทีในช่วงเวลาที่มันเป็นภาวะเร่งด่วนหรือภาวะจำเป็นจริงๆนะคะฉะนั้นให้สบายใจได้ในเรื่องของการเงินนะคะแต่อาจจะเหนื่อยหนักใจนิดนึงนะเกี่ยวกับเงินที่มันจะหลุดรั่วไปเนี่ยก็คือให้ไประวังในเรื่องของตำแหน่งพันธุค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้อง คำว่าแอบคุยแบบเนี้ยมันจะหมายถึงอะไร มันก็จะหมายถึงในเรื่องของการที่เราจะต้องโอนเงิน หรือบางทีอาจจะมีคนเข้ามาแบบขอความช่วยเหลือต้องจ่ายตรงนั้นจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีเนี่ยในเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าจะต้องยอมรับว่าตัวเราเองเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน คือตัวเราเป็นคนใจใหญ่อยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อะไรที่เราแบบสามารถ support คนอื่นได้อะทำเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราต้องกลับมาที่ตำแหน่งในเรื่องของความคิดของคุณก่อน สิ่งที่คุณจะต้องทำอันดับแรกก็คือในเรื่องของการที่ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปยุ่งเรื่องวุ่นวายคนอื่นนะคะ เพราะว่าดวงของคุณน่ะมันเป็นแบบคนแบกหม้อน้ำอะไปแบกเรื่องแบกรับภาระปัญหาของคนอื่นนะ บางทีแบบไม่ใช่คนสนิทแบบเป็นแค่เพื่อนหรือว่าคนรู้จักแบบนี้พอเขามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยดวงชอบช่วยเหลือคนอื่นก็เลยบอกว่าให้พักให้เบรกในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น ในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้ต้องหันมาช่วยตัวเองก่อนนะคะ ต้องหันมาในเรื่องของการดูแลครอบครัวจัดการชีวิตตัวเองก่อนนะคะ ขออนุญาตดุนิดนึงแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะมาบ่นนะ ห้ามบ่นนะ เออ พูดแล้วมันก็แบบมี inner เนาะ เห็นแล้วแบบต้องเตือนว่าห้ามช่วยใครนะ นี่ย้ำไปหลายๆรอบเลยนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อน อ่ะ มองในเรื่องของเพื่อนยังดีนะ ศาสตร์ช้าเกี่ยวกับเพื่อนเขามอบใจก็ยังได้มิตรภาพที่ดีนะคะ แล้วก็มีคนที่พยายามที่จะเข้าหาคุณ แล้วก็เขาอยากจะสนิทอยากจะรู้จักกับคุณซะเหลือเกินอ่ะ แต่ตัวคุณเองไม่ค่อยอยากจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครคุยได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้สนใจเท่าไหร่ แล้วก็ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะระแวดระวังอ่ะ ไม่รู้ว่าไปหลอนจากความสัมพันธ์เก่าๆหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะจริงใจจริงหรือเปล่า คนนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะดีจริงหรือเปล่า คือมันเจอเหตุการณ์คนที่ไม่จริงใจอ่ะซ้ำๆแล้วก็แวดล้อมคนรอบข้างของคุณเนี่ยเป็นแบบสวมหน้ากากนะคะ เป็นลักษณะของแบบ คนที่แบบเหมือนกับไม่ได้พูดความจริงต่อกันอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ตัวคุณเองไม่ค่อยได้เปิดใจรับใครเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าในเรื่องของตำแหน่งกัลยาณมิตรอ่ะไม่ได้แย่แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนะคะในเรื่องของการที่จะหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่หรือว่าในเรื่องของโอกาสดีๆนะคะ จากกัลยาณมิตรจากเพื่อนของคุณด้วยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า connection ส่งผลดีเห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าอย่าอยู่แบบแต่บ้านนะ ต้องออกไปไหนมาไหนบ้าง อย่าจะแบบ เอ่อ ใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียวนะ บางทีมันแบบต้อง ต้องออกไปบ้างนะ บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะออกไปแค่เฉพาะเวลาตอนที่ทำงาน แต่เอาจริงๆนะ อยากจะให้คุณลองแบบไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ตัวเองบ้าง เพราะว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ดวงคุณเครียดนะคะ อย่างน้อยคุณต้องบอกตัวเองว่าไปเที่ยวใกล้ๆก็ได้นะคะ สักแบบเดือนนึงครั้งสองครั้งอะลองดูแล้วกันนะคะ โอ้ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งนะที่ปิ๊งจะบอกว่ามันดีมากๆอันนี้ดีจริงตำแหน่งปุตตะนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความคิดไอเดียการทำอะไรใหม่ๆ คือถ้าเกิดอาจจะมีโครงการอะไรบางอย่างที่คุณคิดแล้วก็ตั้งใจอยากจะทำมานานเนี่ย ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสูง แล้วก็นอกเหนือจากนี้ บางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ได้เรียนได้หาความรู้เพิ่มเติมอะทำไปเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของโอกาสการหาความรู้เพิ่มเติมในช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ยคุณจะได้ใช้ประโยชน์กับมันอย่างแท้จริงนะคะ ต้องอย่าหยุดเรียน ต้องอย่าหยุดหาความรู้ให้กับตัวเอง คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเรื่องโฟกัสเรื่องอื่นอะเพื่อที่จะแบบให้ตัวคุณอะไม่ทุกข์นะคะ เพราะว่าบางทีแบบคุณอาจจะหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไป คิดแต่เรื่องของตัวเองจนบางครั้งมันเหมือนกับไปบั่นทอนอารมณ์ความรู้สึก ฉะนั้นการที่คุณจะเรียน การที่คุณจะหาอะไรใหม่ๆ หรือไปเที่ยวไปพักผ่อนเนี่ยส่งผลดีกับชีวิตแน่นอนนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็คือจะโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งบริวารนะคะ อ้าวไม่ได้แบบต้องแบบเป็นเดอะแบกคนเดียวนะ อย่างน้อยคุณยังได้บริวารที่ดีคอย support สนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็ได้บริวารที่มีคุณภาพ ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยก็คือจะได้ลูกน้องที่ทำงานตรงใจนะคะ อาจจะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเด็กใหม่แต่จริงๆเขาทำงานได้ดี แล้วก็ทำงานได้แบบโอเคมากๆเลยนะคะ หรือนะบางคนอาจจะเป็นช่วงที่ไฟแรงนะคะ อาจจะแบบไฟมอดในเรื่องของการทำอะไรเดิมๆ แต่พอทำอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีสีสันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าดีนะ ไม่ไม่ได้แบบเสียอะไรนะ ลองเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสักนิดนึง ปิ๊งมองว่ามันดีทั้งหมดแหละ เอาแค่ว่ามองแค่ในมุมความสุขของตัวเองก่อน คือบางทีเนี่ย เราใช้ชีวิตโดยการที่เหมือนกับว่าทำงานหาเงินทำงานหาเงินวนเวียนอยู่แค่เนี้ย มันเป็นชีวิตมันเป็นเป้าหมายของเราถูกต้องไหม แต่ว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยอยากจะให้คุณมองถึงความสุขบ้างนะคะ บางทีเนี่ยในเรื่องของความสุขมันก็แค่การเดินไปซื้อของตามตลาดนัด การเดินห้าง หรือการทำอะไรที่แบบมันดูไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่คุณเชื่อสิว่าเวลาทุกครั้งตอนที่ที่คุณแบบจิตตกคุณนอยคุณคิดมากแล้วคุณออกจากบ้านเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพลังงานดีๆแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำก็คือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกเครียดคุณมีความรู้สึกเก็บกดพยายามหาดอกไม้นะคะอาจจะเป็นเนี่ยดอกไม้ปลอมอย่างนี้ก็ได้หรือดอกไม้จริงก็ได้ พยายามหาอะไรที่มันเป็นสีสันนะคะ อย่าไปอยู่แบบมินิมอลมากเกินไป อย่าไปอยู่แบบคุมโทนมากเกินไป เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะคุณชอบแบบนั้นไง ก็เลยพยายามที่ต้องหาอะไรที่มันดูแปลกใหม่ แล้วก็ทำให้มากระตุ้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งอรินะคำว่าจับปลาสองมือปิ๊งมองว่าไม่มีอะไรมากนะ อาจจะมีทะเลาะขัดแย้งกันบ้าง แต่มองว่าเป็นเรื่องทั่วไป เป็นคนทั่วไป ส่วนใหญ่ให้ระวังในเรื่องของการโพสต์ลงสื่อโซเชียลต่างๆมากกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นสายเผือกนะ <laughs> อยากรู้อยากเห็นชีวิตคุณ หรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับเอาเรื่องราวของคุณเนี่ยไปพูดไปเล่าบอกต่อ ฉะนั้นเวลาตอนที่จะโพสต์อะไรหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ ส่วนตำแหน่งนะคะ ปัตตนินะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ความรักดีนะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นมานะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นหมายเลข สี่หนึ่ง นะคะ มันจะหมายถึงในเรื่องของการพูด การเจรจาการช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบพูดกันสื่อสารกัน แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณเข้าใจกันมากขึ้น คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็คู่ของคุณเขาก็พยายามที่จะ support คุณในระหว่างเดียวกัน คุณก็พยายามที่จะ support เขา คือมันดีตรงที่ว่าเวลาคิดจะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนไปทางเดียวกัน สมมติเอ้ยจะทำแบบนี้อ่ะลุยไปด้วยกันทำไปด้วยกันแบบเนี้ย มันเลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันเกื้อกูลแล้วก็สนับสนุนกันนะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของความรักนิดนึงก็คือเรื่องอารมณ์ค่ะนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมยังอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ บทที่แบบคุณแบบเอ่อจะแสดงออกความรักคุณก็แสดงออกเหลือเกินนะ บทที่แบบคุณจะนิ่งๆเฉยๆหรือเป็นช่วงที่แบบโหมดแบบ <laughs> อยู่คนเดียวอ่ะนะคุณก็จะแบบตัดออกไปเลยแบบนี้ทำให้คน อยู่ข้างๆหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจความเป็นธรรมชาติในตัวคุณนะคะ ส่วนนะคะตำแหน่งสุขภาพค่ะตำแหน่งมรณะนะคะ บนบานศาลกล่าวสุขภาพให้ระวังนะเกี่ยวกับในเรื่องของช่องปากนะคะ ช่องปากเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ ฟันมีปัญหาฟันผุนะคะ หรือว่าเลือดออกตามไรฟันเหงือกอักเสบหรือว่าปากเป็นแผลปากเป็นร้อนในนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็คือให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของภูมิแพ้เกี่ยวกับอากาศนะเพราะว่าดาวเกตมันเป็นอากาศธาตุก็ต้องระวังด้วยนะคะ ในด้านตรงนี้ค่ะ ส่วนตำแหน่งสุภะนะคะ หมายถึงในเรื่องของการเดินทางจริงๆเดินทางไกลไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นใกล้ๆที่เราวางแผนได้นะคะปิ๊กมองว่าสบายๆอันนี้ไม่ได้มีปัญหานะคะ ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าไม่มีใครหรือไม่ไม่แบบต้องพึ่งพาตัวเองอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่นะคะ การทำบุญเสริมสักหน่อย คำว่าตราช่างกับคำว่าดึงขึ้นนะเออคำว่าตราช่างเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะทำบุญน่ะปิ๊งอยากจะให้เหมือนกับทำบุญต่อเนื่องทุกวันอาจจะบริจาคเงินก็ได้วันละห้าบาทสิบบาทนะคะคำว่าดึงขึ้นนะมูลนิธิต่างๆการช่วยเหลือต่างๆนะวัดพระบาทน้ำพุอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือแนะนำนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะก็ถือว่าส่งเสริมแต่ก็อย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสวดมนต์การปฏิบัตินั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งลาภะโชคลาภนะคะมาดูกันสักหน่อยโชคลาภขึ้นมาคำว่าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา <laughs> รู้แววแล้วใช่ไหมมันไม่ค่อยจะมีอะสินะคะอ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดใจรักเดี๋ยวจะหยิบเลขให้แต่ถามว่าสื่อนำโชคจะมาจากไหนสื่อนำโชคจะมาจากตัวเองนะคะแล้วก็ไพ่เลขนำโชคเราจะหยิบให้ทั้งหมดสามใบเหมือนเดิมเลยมาดูกันค่ะสามใบนี้จะเป็นเลขอะไร สี่ค่ะ เจ็ดค่ะ และเก้าค่ะสี่ เจ็ด เก้าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเลขเด่นแต่ว่าถ้าเกิดเลขดอเลขรอง <laughs> เลขดองอะไร เลขหกกับเลขแปดนะคะต้องขออภัยด้วยนะพูดผิดพูดถูกซะเหลือเกินวันนี้สงสัยยังเมายาแก้แพ้อยู่นะคะอ่ะโอเคปิดท้ายแล้วค่ะสำหรับคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะง่ายๆนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ